นวพรทองศรีค่ะ
ครับไม่ทราบว่าคุณพี่ทราบข่าวที่นี่จากที่ไหนครับ
เอ่อ search ในเน็ตค่ะ ต้องการที่จะมีอาชีพเพิ่ม ก็เลย search ในเน็ตอยากหาอะไรเพิ่มเติมค่ะ
แล้ววันนี้มาเรียนอะไรครับผม
ตอนนี้เริ่มเรียนเกี่ยวกับเริ่มออกแบบคิ้วแล้วค่ะ สไลด์คิ้ว
ครับวันนี้มาเรียนออกแบบคิวนี่เรียนกับใครบ้างครับ
เอ่อมีครูอาร์ตค่ะ แล้วก็ครูแป้งก้อยค่ะ
ฮะแล้วครูอาร์ตครูแป้งครูก้อยสอนเป็นยังไงบ้างครับ
เอ่อเป็นกันเองมากค่ะ คือสบายสบายคือไม่ซีเรียสอะไรอะค่ะ
ครับอยากให้ฝากถึงผู้ที่สนใจกำลังคิดจะหาที่เรียนนะครับ
เอ่อที่โรงเรียนนี้ก็ดีนะคะ เพราะว่า คือสำหรับคนที่เริ่มต้นใหม่ไม่มีอาชีพหรืออะไรที่จะเพิ่มเติมเนี่ยคือสอนมีหลายรูปแบบนะคะ มีทั้ง paint เล็บมีอะไรถ้านวดไทยหรืออะไรเงี้ยถ้าคุณต้องการอะไรก็คือมาที่นี่ได้ค่ะ
แล้วไม่ทราบว่าคุณพี่เปิดร้านหรือยังครับ
ยังค่ะ คือกะว่าจะทำเป็นอาชีพเสริมแต่ว่าถ้าดีก็คงจะทำเป็นร้านใหญ่อะค่ะ